คลื่นสูงปริศนากำลังพุ่งใส่เมืองอย่างรวดเร็ว คุณคิดว่าคนไทยมีโอกาสรอดไหม ขอบอกเลยว่า รอดครับ แม้คลื่นนี้จะดูเหมือนคลื่นสึนามิในแวบแรก แต่ถ้าสังเกตดีๆ คลื่นนี้ไม่ใช่คลื่นน้ำแต่อย่างใด แต่เป็นแค่หมอกยักษ์ที่เรียกว่าฟอกสึนามิพัดมาจากทะเลตั้งหากซึ่งเป็นปรากฏการณ์หายากที่เกิดขึ้นได้ เมื่ออากาศบนพื้นดินร้อนๆพัดไปเจอผิวน้ำที่เย็นอยู่ จนกลั่นตัวเป็นหมอกยักษ์มักเกิดขึ้นในช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิหรือต้นฤดูร้อน ซึ่งเจ้าคลื่นหมอกยักษ์นี้ก็มักทำให้คนตกใจ นึกว่าเป็นคลื่นสึนามิจริงอยู่หลายครั้ง เช่น ในปี 2015 ที่หาดนิวเจอร์ซีย์เมื่อมีคนโพสต์รูปนี้ก็ทำให้หลายคนคิดว่ามันคือสึนามิแน่ๆ จน National Weather Service ต้องออกมาอธิบายว่า มันไม่ใช่ มันก็แค่คลื่นหมอกใหญ่ๆ ที่เห็นได้ถึงนอกโลกเท่านั้นเอง แต่หมอกนี้ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ เพราะตอนมันไหลเข้าชายฝั่ง จะทำให้วิสัยทัศน์ในบริเวณนั้นแย่ จนอาจสร้างปัญหากับทั้งการขับรถ เดินเรือไปจนถึงการบินเลยทีเดียว โอ้โหเป็นเรื่อง Jones Salad